มากมา อ่ะเดี๋ยวเรา
ได้ยินยังคะ
ไม่ได้ยินเสียง
ไม่ได้ยินไม่ได้ยินไม่เป็นไร
ไม่ได้ยิน
ไม่ตอน
อ่ะ
อ่ะ
เนี้ยได้
เดี๋ยวต้องเสียบอันนี้ก่อนอ่ะเพราะว่าเราจะเปลี่ยนไมค์กันแป๊บหนึ่งเล็กน้อย
ไม่ได้ยินเสียงเลยครับค่ะ
อ่ะ พี่ฝากเสียบหน่อย
ได้ยินได้ยินแล้ว
ได้ยินพอถอดไมค์แล้วได้ยิน
โอเคได้ยินแล้ว
เออ อ่ะไม่เป็นไรเสียบดีกว่าเพื่อความคมชัด
ได้ยินแล้ว จริงๆไม่ต้องใช้ไมค์ก็ได้ยินชัดนะ
โอเค อ่า
หรอ
ใช่
เอาไง
เอาไงดี
ใช่ ไม่ต้องก็ได้ค่ะ
อ่ะเดี๋ยว
โอเคค่ะ
ดีแล้ว
ถามถามทางบ้านก่อนว่า
โอเคค่ะ
เลเว
ได้ยินไหม
<laughs> โอเค
ลนี้
คะ
ไหมเวลนี้เสียงพี่เออหรือเสียงกัด
เสียงได้ยินเสียงกันไหมคะได้ยินไหม
เออได้ยินไหม
เช็คหน่อย
เช็ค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 ได้ยินเสียงแล้วเสียงเบาครับอ๋อเสียงเบาน่าจะเป็นเสียงกัดที่อยู่เบาอ่ะไม่เป็นไรเสียบก็ได้แล้วก็ไมค์อยู่ตรงใกล้ๆน้องกัดก็ได้เพราะว่าพี่เดินไปเดินมาได้โอเคไหม
เสียงเบา โอเค โอเคค่ะ
เออเพราะน้องกัดจะเสียงเบากว่าเนอะดีไหมเออพี่เปิดหน้าเราโอเคนะไม่ scary นะทุกคนนะ เป็นไงบ้างคิดถึงกันไหมอ่าให้น้องการพูดได้ยินไหมลูกได้ยินไหมคะ
ใช่ ได้ยินไหมคะตอนนี้ทุกคนยังได้ยินไหมโอเคแล้วนะโอเคค่ะ
ใช่ โอเคอยู่แล้วให้น้องการถือไมค์เลยเพราะว่าพี่แบบว่าประหลอดแตกมากเสียงดังมากเนาะก็คือ
เย้ มาหรอ <laughs> โอเค
วันนี้มาอยู่กันที่ม้าหมุนของเรานั่นเองนะจริงๆแล้ววันนี้เราอยากจะแบบว่ามา
ใช่ค่ะ
ทำความทักทายเนาะแล้วก็
ทักทายใช
เมาส์ม่อยกันนิดนึงเนาะตอนนี้นะคะต้องขอบคุณด้วยวันนี้เข้ามากันรวดเร็วเลยอยู่ไหนกันบ้างคะตอนนี้อยู่ที่บ้านอยู่ที่ทำงานหรืออยู่ที่ร้านเออไม่รู้ไงว่าแต่ละคนที่ดูอยู่ยังไงบ้างนะอยู่ที่ไหนกันบ้างนะคะวันนี้ต้องบอกว่าเป็นวันที่ยี่สิบเจ็ดแล้วเนาะแป๊บเดียวเองผ่านไปไวมากจะแบบจะหมดเดือนมกราคมแล้วตอนนี้ใครมีเขาเรียกว่า
ใช่ค่ะ อ่า ยี่สิบเจ็ด
New Year
อ่า
เอ่อ New Year Plan ของตัวเองกันบ้างเออตอนนี้นะคะหลุดเป้าหมายกันหรือยังนะถ้าเป็น
Let's อ่า New Year Plan อ่ะค่ะ
Siam AMAZING Park ต้องบอกเลยว่าเป้าหมายของเราเนี่ยปีนี้ปักหมุดนะชัดเจนมาก
อ่าปักหมุด อ่ะ
ว่าเราจะทำอะไรและที่สำคัญตอนนี้แน่นอนเรายังปิดให้บริการอยู่แต่ว่าเรานะคะก็มี plan ในการปรับปรุงสวนของเราอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วจำได้ไหมทุกคนนะที่เรามาไลฟ์ตรงนี้นะเป็นจุดแรกแล้วก็มีการปรับปรุงสีสันโอ้โหทุกคนเปิดมาประทับใจมากบอกว่า
ใช่ใช่ colorful ขึ้นเยอะเลย
สวยมากนะคะแล้วก็หลายๆคนที่บอกว่าไม่ได้มา Siam AMAZING Park กันนานมากแล้วนะคะมาอีกทีนึงคือแบบเซอร์ไพรส์มากแล้วก็รู้สึก
ใช่ค่ะ
Amazing มากๆเลยนะคะต้องบอกเลยว่านอกเหนือจากในช่วงปีที่แล้วที่เราปรับปรุงปีนี้เราปรับปรุงอย่างต่อเนื่องด้วยนะแล้วก็แน่นอนนะช่วงนี้เรายังปิดอยู่ก็จริงแต่กำลังจะเปิดเร็วๆนี้แน่นอนและมีอะไรมาเซอร์ไพรส์อีกเยอะเลยต้องบอกแบบนี้แล้ววันนี้แน่นอน
ปรับปรุงอ่า ค่ะ
มีอีกอย่างหนึ่ง
ค่ะ
ที่ทุกคนรอคอยแต่ตอนนี้เราได้
<laughs>
launch ออกไปแล้วหลายๆคนที่แบบว่าโอ๊ยแบบอยากจะไปเหลือเกินนะคะแล้วก็มี plan ว่า summer นี้มันใกล้หน้าร้อนไงน้องน้องการอาใกล้หน้าร้อนนะคะเตรียมซื้อตั๋วแบบออนไลน์ไว้ได้เลยนะเพราะตอนนี้ตั๋วของเรานะคะเป็นแบบ
อ่าใช่ใช่
one day pass ของเรานะคะหรือที่เราเรียกว่า Adult Adventure Pass ของเรานะคะหนึ่งใบนะคะเพียงแค่เท่าไหร่คะ
สามร้อยบาท
สามร้อยบาทเท่านั้นนะคะเราเพิ่งที่จะเริ่มนะคะขายบัตรไปเมื่อไม่นานมานี้เองเราต้องบอกว่าจำนวนจำกัดด้วยนะคะเราจะไม่ได้แบบเปิดแบบว่าโอ๊ยจำนวนเท่าไหร่ก็ได้คือส่วนเราเนี่ยรับได้เป็นหลักหมื่นนะคะแต่ว่าเราจะจำกัดจำนวนเพื่อมาตรการความปลอดภัยแล้วก็เราก็จะได้ดูแลนะคะคุณลูกค้าได้อย่างทั่วถึงอีกด้วยนะจ๊ะปรับปรุงโดยพิพิธภัณฑ์เสร็จหรือยังคะตอนนี้เรากำลังทยอยปรับปรุงด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลย
จำกัด ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่
อยู่มีนบุรีอยู่บนรถ
แสดงว่าคิดถึงใช่ไหม
อยู่บนรถอยู่
บางคนบอ
อยู่บน
บนรถ
กว่าอยู่บนรถใช่ไหมอยากขับรถแล้วก็แบบดูเราเปิดฟังได้นะคะใจเย็นๆนะตามมองที่ถนนด้วยเออเป็นห่วงเป็นห่วงทุกคนนะคะ
รถ ใช่ ใช่ค่ะ ถนนก่อนใช่ ขับขี่ปลอดภัยนะคะ
นี่มีมีคนบอกว่าอยู่ชลบุรีครับชลบุรีตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะสถานการณ์เนาะเพราะว่ามีการล็อกดาวน์ในพื้นที่
เป็นไงบ้างคะ ใช่ ล็อกดาวน์จังหวัดอ่าใช่ค่ะ
ชลบุรีกันอย่างเข้มงวดเหมือนกันนะคะ เรารอรุ้นด้วยเหมือนกันนะคะ อยากพาเด็กๆไปเล่นน้ำจังเลยเลิศมากๆนะคะ ต้องบอกว่าช่วงนี้
สวนน้ำของเราสวนน้ำของเรา
เรากำลังจะมี การปรับปรุงสวนน้ำด้วยนะคะ
ใช่
ใครที่อยากจะดูนะ เดี๋ยวเราจะมีไลฟ์กันช่วงวันเสาร์นี้นะคะ อดใจรอนะคะ ให้เด็กๆนะคะมาปักหมุดไว้เลย ใครที่ยังไม่ได้กด
อ่ะ
follow ตัวเพจ Facebook ของเรานะขณะนี้นะคะ กดนะคะ แจ้งเตือนแล้วกด see first ไว้เลย เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาบรรยากาศในการปรับปรุงใหม่ๆนะคะ เข้ามาให้ทุกคนได้เห็นนะคะ แล้วก็คิดถึงด้วยนั่นเองนะคะอ่ะในทักทายเขาบอกว่าเปิดขายถึงวันไหนคะต้องบอกว่าบัตรราคา สามร้อย บาทนี้นะคะ เราจะขายแค่ช่วงที่เราปิดให้บริการนี้เท่านั้นและขายผ่านช่องทางออนไลน์สามารถเข้าไปดูที่ปักหมุดได้ที่ ดับเบิลยู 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 สยาม Amazing Park ดอท คอม ได้เลยนะคะ
ใช่
จะขายเฉพาะช่วงนี้ ถ้าหมดจากช่วงนี้แล้วเราเปิดให้บริการราคาขึ้นทันที ต้องบอกแบบนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
และจำนวนบัตรจำกัดด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าแบบเราจะเปิดจำนวนเท่าไหร่ก็ได้ เพราะว่าเรามีมาตรการในการดูแลความปลอดภัยอย่างเคร่งครัดด้วยนะคะ นี่คุณชมพู่บอกว่าเป็นที่แรกที่นัดพบ
โอ
รักกับแฟนแหละเอ
้ยโรแมนติกอ่
อ
มาหมุนด้วย
ะ
ตั้งแต่
กันหรือเปล่า
เป็นสวนสยามนะจ๊ะจนตอนนี้ก็ห้าปีแล้วห้าปีเลยนะมีลูกพาลูกไปหลายครั้งแล้ว
ตอนนี้มีลูกไหม
คิดถึงจังเลยต้องมาจัดนะ
ต้องมาอีกนะคะ
เพราะว่า น้องตอนนี้ยังเด็กอ่ยู่ใช่ไหมเดี๋ยวจะพาไปดูนะ
ใช
เรามีโซนน้ำที่เหมาะกับเด็กแล้วก็ทุกคนในครอบครัวที่กำลังปรับปรุงด้วยนะว่าเฮ้ยตอนนี้เรามีอะไรใหม่แล้วก็ตื่นตาตื่นใจอย่างเมื่อปีที่แล้วเราทาทะเลเทียมใหม่
อ่า
เราปรับปรุงอ่าสไลเดอร์เจ็ดสีใหม่ แต่ว่าปีนี้เราปรับปรุงในโซนที่เป็นแบบโซนเด็กแล้วก็ครอบครัวเยอะแยะมากมายเลยนะคะใครอยากดูนะเสาร์นี้ห้ามพลาดนะ
อ่า
เวลาประมาณนี้เลยนะคะ ทุกคนนะคะอ่ะทีนี้นะคะ มีหลายคนนะคะบอกว่าเนี่ยมาถึงสยาม Amazing Park ต้องนึกถึง ม้าหมุนของเรานะ
น้ำหมุน
จริงๆแล้ววันนี้เรามี
อ่าใช่ค่ะ
ห้า ความลับเกี่ยวกับม้าหมุนนะ อยากจะมาเมาให้ฟังด้วยนะคะ ใครที่มาสยาม Amazing Park เราไม่ได้เล่นม้าหมุนนี่คือ มาไม่ถึงนะทุกคนเออเชื่อไหมนี่มีหนึ่งคอมเมนต์บอกว่า
ฮะ
ที่ที่ที่เคยซื้อก่อนหน้านี้ต้องทำยังไงบ้างคะ เดี๋ยวจะมีแอดมินนะคะ รอนะคะ
อ่า
ตอบคำถามสามารถทักแอดมินไปได้ทุกช่องทางเลยตอนนี้ก็คือสามารถทัก inbox หรือว่า ไลน์ แอดได้เลยนะคะ ตรงนี้มีแอดมินรอตอบคำถามด้วยนะคะ
อ่า
ซื้อบัตรรายปีปกติพาลูกไปเสาร์นะคะ หมดกรกฎาคมต่อถึงสิ้นปีไหมคะ สอบถามได้ที่แอดมินได้เลยนะคะคำถามเหล่านี้เนี่ยยินดีให้คำตอบ แล้วก็มีแอดมินเนี่ย กำลังนะคะรอที่จะให้ข้อมูลแล้วก็หลายๆคนอาจจะขอความร่วมมือในการให้ข้อมูลนะคะให้ครบถ้วนนะคะเพื่อความสะดวกและรวดเร็วกันทุกๆคนเลยนี่บอกว่าหนูน้ำผึ้งเด็กๆบนอยากไปมากเลยค่ะอยากเปิดให้บริการเหมือนกันเพราะปกติช่วงนี้นี่ค่ายลูกเสือ
อ่าใช่ค่ะ
ทัศนศึกษาแล้วก็
อ่าก็ก็จะมีมาบ้างเนอะเด็กๆก็จะเต็มอ่านิดนึง
เออมี birthday อ่าหลายๆอย่างนะหลายๆคนก็จะพากันมาเที่ยวด้วยนะคะโอเคนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะตอนนี้หลายคนถามมาเยอะมากว่าเปิดวันไหนอันนี้รออีกอดใจหนึ่งนะเพราะว่าต้องบอกว่าเร็วๆนี้เพราะว่ามาตรการหลายๆหลายๆพื้นที่เนาะปลดล็อกกันไปบ้างแล้วแล้วก็ของเราก็จะเร็วๆนี้ด้วยนะคะอ่ะเรามาเข้าเรื่องของม้าหมุนของเราดีกว่านี่ทุกคนรู้ไหมว่าม้าหมุนของเราเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมีความลับที่หลายๆคนไม่รู้นะถ้าใครที่แบบว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้นะอาจจะต้องเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอาจจะต้องรู้บ้างแต่หลายๆคนที่ไม่รู้นะคะวันนี้อยากที่จะแบบมาเมาส์แล้วก็อยากให้ทุกๆคนนะคะได้ร่วม
ใช่ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
มีความภาคภูมิใจไปกับเราเพราะว่าม้าหมุนของเรานะคะเป็นสัญลักษณ์สำคัญระดับโลกเลยนะน้องกัสรู้ป่ะ
อ่าค่ะ
อ่าเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่า
มันยังไงล่ะคะอ่า
ม้าหมุนของเราเนี่ยต้องบอกเลยนะอ่ะอย่างเงี้ยมันมีสองชั้นนะคะถือว่าเป็นม้าหมุนที่ใหญ่และมีสองชั้น เขาเรียกว่าเป็นแบบ the best เป็นใหญ่แล้วก็เป็นแกรนม้าหมุน
อ่าแกรนม้าหมุน
ที่สุดที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทยนะตอนนี้เรายังไม่มีใครที่จะมาลบสถิติอะไรได้เลยนะต้องบอกแบบนี้แล้วก็ม้าหมุนของเราเนี่ยสร้างมาเนี่ยโอ้โห
อ๋อ ค่ะ
หลากหลายสิบปีนะน้องกัสน้องกัสเกิดทันน้องกัสเกิดปีอะไร
กัดเกิดปีสามเก้า
สามเก้าโอ้โหสามเก้านี่ม้าหมุนเกิดก่อนแล้วจะบอกให้เอ
ใช่โอ้ยเป็นพี่กัดอีกนะเนี่ย
อ เป็นพี่น้องกัสอีกนะคะต้องบอกแบบนี้นะคะใครที่แบบว่าเอ้ยอยากจะถ่ายรูปนะคะกับม้าหมุนแล้วอยากได้ feel แบบว่าเทพนิยายต้องมาถ่ายที่นี่เพราะว่าที่นี่เป็นม้าหมุนที่เรียกว่า
<laughs> ใช่
grand ที่สุดของประเทศไทยแล้ว
เอ๊ะแต่ถ้าคนไม่รู้ว่าจะถ่ายมุมอะไรเราเคยมีบอกไว้ก่อน
เคยมีอ่าต้องบอกว่าใครที่ยังไม่ได้ติดตาม
ใช่
channel เรารู้หรือเปล่าว่าสยาม Amazing Park เรามี
ดูหรือเปล่า <laughs> เรามี TikTok แล้วนะทุกค
อ่าให้น้องการให้น้องการโปรโมท
น
TikTok หน่อยอ่ะ
ค่ะก็ตอนเนี้ยใครที่เล่น TikTok นะคะอย่าลืมไป follow เราได้เลยที่ แอท สยาม Amazing Park นะคะก็เราก็เริ่มมีคอนเทนต์มาเรื่อยๆเนาะ
ใช่แล้วก็มีมุมสวยๆจ่ริงๆหลายๆคนบอกว่าอยากให้เรานะคะแบบเพิ่มมุมถ่ายรูปนะจริงๆแล้วส่วนไหนของสวนของเราก็ถ่ายรูปสวยม้าหมุนเอยหรือแม้กระทั่งฝาผนังซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราก็มีการทาสีแล้วก็มีการแบบใช้ศิลปะงานวาดภาพงานตกแต่งต่างๆมากมายเลยนะถ้าใครที่แบบยังไม่มีไอเดียให้ไปติดตาม
ใช ใช่ ใช่ใช่
TikTok
ใช่ให้ติดตาม TikTok ใช
สยาม Amazing Park นะคะจะเห็นหน้าน้องกัสใครที่คิดถึงน้องกัสนะคะเข้าไปดูได้เลยนะคะที่
่
TikTok ของเรานั่นเองจ้านะคะ
ใช่ค่ะ
โอ้นี่ถามกันมาเยอะบอกว่าเปิดหรือยังคะนี่มีคุณ คุณตู่ใช่ไหมคุณตู่ใช่ไหมคะบอกว่าไปทุกครั้งไม่เคยแวะเล่นม้าหมุนเลยเพราะชอบเล่นแต่เครื่องเล่นหวาดเสียวใช่ไหมเออมันต้องลองนะ
ต้องลองนะคะมันก็จะได้อีก feel หนึ่งเนาะ
ใช่ใช่ต้องบอกว่าอันนี้เป็นม้าหมุนนะคะที่เราต้องภาคภูมิใจเพราะว่าอีกหนึ่งความลับของม้าหมุนอันนี้นอกจากที่ว่าจะเกิดมานะคะหลายปีแล้วก็คือว่าอะไรรู้ไหม
ใช่ ค่ะ ค่ะ
ม้าหมุนนี้นะคะเป็นม้าหมุนที่ต้อนรับเซเลบทั่วฟ้าเมืองไทยเออน้องกัสน้องกัสจำจำได้ไหมว่ามีใครมาที่นี่บ้าง
โห อ่า ที่การนึกออกตอนนี้มีน้องๆ บี เอ็น เค
อ่า บี เอ็นเค
ใช่ที่มาถ่ายถ่าย เอ็ม วี หน้าม้าหมุนเราแล้วก็
เต้นยังไงนะ
เออ
เราเราจำได้ว่าแบบตอนนั้นรู้สึกว่าจะมีโอตะเขาเรียกโอตะใช่ไหมอ่าโอตะร่วมแบบสองพัน
เออ อ่ะ อ่าค่ะใช่
กว่าชีวิตเลยนะที่มาร่วมแบบเต้นอยู่ใน
ใช่ไหมเนาะ
เอ็ม วี นั้นด้วยนะคะถ้าใครแบบว่าอยากจะระลึกถึงนะไปลอง search ดูในอินเทอร์เน็ตเนาะตอน่นี้
ใช
YouTube ไม่ไม่รู้กี่ร้อยล้านวิวแล้วเนาะ
อ่า
วิวเยอะมากๆเลยนะคะ
แล้วก็มีน้องๆมาเล่นมาถ่ายรูปบนม้าหมุนของเรา
ใช่จะบอกว่าแต่ละมุมอ่ะมีน้องๆของสมาชิก
น่ารักมาก
บี เอ็น เคเนาะไม่แน่ใจว่าเอ๊ะเชอปรางนั่งนั่งตัวไหนนะอะไรอย่างนี้นะคะลองไป
ใช่ค่ะ นั่งนั่งเท่าไหร่อ่ะ
search ดูแล้วก็ลองมาถ่ายเนาะจริงๆเรามาสามารถมาตามรอยได้อ่ะนอกจาก
ใช่ใช่ใช่
บี เอ็น เค แล้วมีมีอะไรอีกน้องกัสรู้ไหม
อ่ะเฉลยเลยแล้วกัน <laughs>
โอ้ยจริงๆเรามีเยอะมากเลยนะจริงๆรายการสำคัญสำคัญนะก็มาถ่ายนะละครก็มาเยอะมาก
อ่ะใช่ละคร
ละครแล้วก็รวมถึงเอ่อพวก
เอ็ม วีเพลงด้วยเนาะ
และ cover dance เอ้ย cover dance เยอะมากนะคะต้องบอกว่าด้วยความที่ว่าพื้นที่แล้วก็ม้าหมุนเนี่ยมันกว้างแล้วมันใหญ่มากสามารถจะถ่ายได้หลายๆมุมเลยแล้วก็จังหวะที่สวยมากๆเนี่ยแสงเนาะด้วยความที่เป็นวงกลมเนี่ยแสงแต่ละมุมเนี่ยก็จะให้ความรู้สึกที่แตกต่างกันถ้าใครแบบว่าอยากที่จะมาถ่าย
cover dance ใช่ cover dance ก็เยอะ ค่ะ อ่าใช่
vlog เออแล้วก็มาเต้น cover หรือว่ามาถ่ายรูปสวยๆเนี่ยสามารถที่จะมา
ถ่าย vlog ใดๆอ่ะ อ๋อเหมือนกันเคยผ่านแล้วเห็นพรี
หามุม
wedding พรี wedding คือมาถ่ายใส่ชุดเจ้าสาวใด
อ๋อพรีเวดดิ้งพรีเวดดิ้งคือดี ใช่แล้วแล้วก็มีแบบว่ามีรถม้ามีฟักทองใช่ไหมคะ
ๆอ๋อก็โรแมนติกดีนะคะใช
โรแมนติกโรแมนติกมากๆเลยนะคะใครที่ยังไม่เคยมาเล่นนะคะลองเล่นเพราะว่านอกจากข้างล่างนะคะส่วนใหญ่แล้วก็คนก็จะใช้บริการกันเยอะนะคะไปชั้นส่องชั้นสองนี่จะวิวสวยมากนะเราจะบอกว่าดูเหมือนไม่เสียวชั้นสองเสียวนะจ๊ะทุกคนขานะคะเพราะว่าอะไรอยู่สูง
่ ค่ะ ใช ค่ะ แล้วก็ได้ลมแบบอารมณ์เข้าลมตีหน้าใด
ลมนะคะอยู่สูงระดับเลเวลเดียวกับเครื่องเล่นบูมแมลงเลยก็ว่าได้นะคะทุกคน่ลองดูนะคะว่าถ้ามาครั้งหน้าถ้าเราเปิดนะคะ
ๆใช ใช
เราก็จะมาลองใช้บริการตรงนี้และที่สำคัญตอนนี้บัตรนะคะราคาพิเศษสามร้อยบาทเล่นได้ทั้งสวนน้ำสวนสนุกไม่อั้นทั้งวันนะคะม้าหมุนสิบรอบก็เล่นได้แล้วก็จะไปเครื่องเล่นหวาดเสียวก็สามารถที่จะเวียนได้เลยนะคะเราเปิดให้บริการเวลาปกติเนี่ยสิบโมงเช้าถึงหกโมงเย็นดังนั้นเนี่ยถ้าเล่นหนึ่งวันนี้คือคุ้มมากสามร้อยนะคะไม่ต้องแบบไปบวกเพิ่มอะไรแล้วนะเล่นได้นะคะทุกโซนที่เราเปิดให้บริการเลยนั่นเองนะคะเออนอกเหนือจากดาราเซเลบในประเทศไทยรู้ไหม
่ ก็ไปได้ใช่ ใช่ค่ะ โอ้ มีต่างประเทศด้วยใช่ไหมอย่างนี
อ๋อแน่นอน้ค่ะนะคะจะบอกว่า
อ่า
นี่อยากให้ทุกคนลองทายนะคะว่ามีดาราระดับโลกใครที่มาเยี่ยมเยียนม้าหมุนของเราบ้างนะคะอ่ะมีมีถามเข้ามานะคะว่าขอแต่งงานที่ม้าหมุนได้ไหมม้าหมุนของเรายิ่งกว่าขอแต่งงานค่ะจัดงานแต่ง
ใช่ ก่อนงานแต่งกันมาแล้ว
ใช่เราจัดงานแต่งกันมาแล้วเอาว่าก็ว่านะคะใครที่สนใจแพ็กเกจงานแต่งงานนะจัดม้าหมุนนะคะทุกคนได้เป็น
ค่ะ
iconic แล้วก็ไม่เหมือนใครนะคะไม่ซ้ำที่ไหน่เลยสามารถที่จะถ่ายรูปแล้วก็จัดงานเลี้ยงจัดงานแต่งงานได้ตั้งแต่หนึ่งร้อยถึงสี่ร้อยคนเลยนะโซนนี้อ่าใครสน่ใจก็ทักสอบถามไปที่
ใช อ่าใช
ไลน์ แอดเพื่อจะสอบถามตัวแพ็กเกจได้รับรองว่าคุณจะได้งานแต่งที่แบบได้ความประทับใจแขก่
ใช
หลายคนบอกเลยว่ารีบมาพอรู้ว่าจัดงานแต่งที่ม้าหมุนคืออยากมาถ่ายรูปเอ
อยากเล่นม้าหมุนหรือเปล่า
อ อยากเล่นอยากเล่นด้วยนั่นเองนะคะอ่ะตอนนี้นะคะแอดมินเขากำลังนะคะเตรียมตอบคำถามนะคะใครที่สนใจลองเอ่อทักเข้าไปได้ทั้ง
<laughs> ค่ะ
ไลน์ แอดเลยเนาะแล้วก็ inbox นะคะตอนนี้รอตอบกันว่ามีรายละเอียดยังไงบ้างนะคะเที่ยวตั้งแต่เป็นสวนสยามนะคะเล่นรถไฟเหาะตีลังกาสีเหลืองจนตอนนี้ยังเป็นอนุสาวรีย์อยู่ใช่เพราะว่าอันนั้นเนี่ยเป็นเราเรียกว่า
อ๋อ
The Loop นะคะก็เป็น่
ใช
รถไฟเหาะต้องบอกว่าเป็นเป็นตัวแรกของเราเลยทีเดียวนะคะแล้วก็เป็นอีกหนึ่งเครื่องที่ตอนนี้นะคะใครที่คิดถึงนะคะ ขับมาแล้วก็มาระลึกถึงได้และแน่นอนนอกจากตัว The Loop แล้วเรายังมีรถไฟเหาะนะคะที่เป็นแบบตีลังกานี่อย่างบูมเมอแรงนะคะรวมถึง
ค่ะ
Vortex ที่โอ้โหไม่แพ้กันสนุกไม่แพ้กันเลยนะคะเพียงสามร้อยเท่านั้นเองนะจ๊ะม้าหมุนไฟกลางคืนสวยควรจะเปิดสัก
โหใช่
หนึ่งถึงสอง ทุ่มนะคะเพราะว่ามันเป็นจุดแรกแล้วก็จุดสุดท้ายฝากพิจารณาด้วยขอบคุณมากเลยนะคะจริงๆแล้วเราก็มีโปรเจกต์อยู่นะอ่าอยากรู้อุบไว้ก่อนไม่รู้แหละแต่ก็มีโปรเจกต์อยู่นะคะแต่ว่าถ้าใครส่นใจจะบอกว่าช่วงนี้เนี่ยเมื่อเราใกล้เปิดให้บริการแล้วบัตรราคานี้ไม่มีนะจ๊ะเราจะไม่ขายแล้วนะคะแล้วก็ราคาจะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ อ่า <laughs> อ่าใช
up ขึ้นทันทีราคาขึ้นจำไว้แค่นี้เปิดให้บริการปุ๊บราคาขึ้นทันทีนะคะตอนนี้ใครที่สนใจนะคะก็สามารถซื้อออนไลน์ได้เลยนะคะไม่ต้องรอแล้วก็สามารถที่จะระบุนะคะโปรแกรมไว้ได้เลยว่าเอ้ยเราจะไปเที่ยววันไหนอะไรยังไงนะคะนี่ต้องซื้อเก็บเพราะว่าบัตรใช้ได้จนถึงสิ้นปีเลยทุกคนบางคนบอกว่าเอ้ยพี่ใช้ได้สามเดือนหรือเปล่าเปล่านะหนูซื้อแล้วหนูก็สามารถมาใช้วันไหนก็ได้นะคะภายในสามสิบเอ็ดธันวาคมปีหกสี่นะคะพี่เมนี่มาไลฟ์กับน้องการทั้งทีเคยทำให้ผิดหวังไหม
ใช่ค่ะ ค่ะ อ่า
บัตรเราก็มีบัตรแต่ราคา
ใช
พิเศษเนาะปีที่แล้วก็
่
โอ้โหฮือฮาเนาะตอนช่วงนั้นนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่ฮือฮาเหมือนกันนั่นเองนะคะอ่ะนอกเหนือจากนี้นะความภาคภูมิใจของม้าหมุนของเรานี่เป็นอีกหนึ่งความลับที่หลายๆคนไม่รู้
โอ้ใช่ ใช่ก็ ค่ะ ค่ะ
อะไรรู้ปะ
อะไรเอ่ย
ดูมันฝรั่งเป็นม้าหมุนใส่ฝอแบบนี้ใครจะรู้ว่ามันเป็นฝีมือของคนไทยเอ
ฝรั่ง อ๋อ
อที่สำคัญนะ ถ้าคนที่มาแล้วไม่ได้สังเกตนะคะ ด้านบนนะคะ ต้องต้องออกไปด้านด้านด้านนอกนะคะ
อ๋อ
สังเกตเลยนี่ ด้านบนเนี่ยเขาก็จะมีเป็นเขาเรียกว่าเป็นขอบนะ
ขอบ
เป็นขอบขอบด้านด้านนอกอย่างเงี้ย จะมี
ขอบที่อยู่ระหว่างชั้นเนอะ
จะมีแบบเป็นขอบตรง่ระหว่างชั้นนะคะตรงนั้นเนี่ยจะมีนะคะฝีมือการวาดภาพโดยช่างคนไทยด้วยและที่สำคัญเป็นภาพที่บ่งบอกถึงสถานที่สำคัญของประเทศไทย
ใช อ่าค่ะ อ๋อ
เออน้องกัสเคยสังเกตเปล่า
เคยเห็นอยู่แต่จำได้แค่บางที่ไง
อ่าอ่าเช่น เช่นที่ที่เห็น
วัดอรุณอยู่ใช่ไหมใช
อ่าวัดอรุณมี วัดอรุณมี
่ มีสะพานข้ามแม่น้ำแคว
แคว อ่าถูกต้องถูกต้องอ่าเนี่ยอันนี้คือเป็นตัวอย่างนะคะ
<laughs> ใช่ไหม
ถ้าใครอยากจะรู้ว่ามีรูปอะไรบ้างต้องมานะคะ เพราะว่ารอบทิศทางของเรานะคะ ก็จะถูกประดับประดาไว้อย่างสวยงามและนี่นะคะ เป็นช่างฝีมือคนไทยที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์ไว้ ซึ่งคุณไม่สามารถหาดูที่ไหนได้เลยทีเดียวนี่
อืม
Amazing ไหม
อ๋อ Amazing
Amazing มากเลยเห็นไหมไม่ใช่แค่ว่าทำมาสวยๆ โกโก้แล้วนะยังอุตส่าห์แบบว่าเออมีเรื่องราวแล้วมีประวัติด้วยนะคะอ่ะน้องทัชดาบอกมาว่า
ใช่
ซื้อได้ถึงวันไหนคะ ซื้อได้จนถึงวันที่เราเปิดค่ะ <laughs> เราต้องบอกว่าเราจะเปิดให้บริการวันไหนเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาแจ้งนะคะ และในวันนั้นเนี่ยจะเป็นวันสุดท้ายที่เรานะคะจะขายโปรโมชั่นราคา
ใช่
สามร้อย บาทนี้นะคะ พอเปิดปุ๊บราคาดีดขึ้นทันทีนะคะ แล้วก็จะบอกว่าไม่ใช่ว่า อย่างนั้นอย่างนี้นะ คือด้วยความที่เราจะต้องจำกัดปริมาณคนในการเข้าใช้บริการนะคะ เราก็เลยต้องจำกัดปริมาณบัตรด้วย
ค่ะ
ไม่ใช่บอกว่าโอ๊ยแบบขายเท่าไหร่ไม่ใช่นะคะ เราจะจำกัดปริมาณด้วย แต่ว่าสามารถสอบถามแล้วก็ทักไปที่แอดมินก่อนได้เลยนะ ก่อนที่โควต้าจะหมดนะคะ
ค่ะ
ซื้อบัตรรายปีตั้งแต่โควิดมายังใช้ได้ไหมคะอ่ะทักไปที่แอดมินได้เลยนะคะ ทั้ง inbox แล้วก็ที่ไลน์แอดนะคะคิดถึงมากเลย
ไลน์แอด ค่ะ
เที่ยวตั้งแต่บัตร สามสิบ บาท โอ้โหบอกอายุเลยนะคะ
โอ้ <laughs>
สุดยอดมากๆ อยากจัดงานแต่งงานม้าหมุน
ก็ถือว่าเป็น
อยากสอบถาม ใครจะแต่งกับผมมาเอามาหาเจ้าสาวแถวนี้เอาละกันเนาะเอ่ออะไรนะโปรดิวโปรดิวพอจะมีสาวๆไหมคะ
ค่ะ อ๋อ
บอกว่ามีลูกค้าสอบถามมา
อืม
เดี๋ยวหาในทีมแอดมินลองลองทักไปหาแอดมินไปจีบแอดมินดู จริงๆแอดมินทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายนะเผื่อเราจะแบบว่าถูกตาต้องใจนะคะเข้าไปคุยกับแอดมินหน่อยแอดมินเหงานะคะ
อ่า
อยากจะเจอทุกๆคนแล้วก็
มีช่องทางไหนบ้างอะคะ
อุ๊ยตอนนี้นะคะเราก็สะดวกตอนนี้เราดูหน้าแฟนเพจทัก inbox ได้เลย
หน้าแฟนเพจทัก inbox อ่า
อ่า inbox ก็สะดวกแต่ถ้าใครแบบว่าเออกำลังแบบดูไลน์อยู่ก็ทักไลน์ได้เลย
ทักไลน์โอเค
ใช่ใช่สองช่องทางนี้คือไวที่สุดเลยนะคะแล้วก็สามารถที่จะซื้อแล้วก็มาใช้บริการได้เลยเอออันนี้เป็นอีกส่วนหนึ่งนะที่เราอยากจะโปรโมทก็คือว่าถ้าสมมุติคุณซื้อออนไลน์เนี่ยมันง่ายมากนะคะซื้อออนไลน์ปุ๊บมาวัดไข้สแกนบัตรเข้าได้เลยโอ้โหไวมากไวเวอร์นะ
ค่ะ อ่าใช่ ใช่ใช
ถ้าอยากจะรู้วิธีหรือขั้นตอนในการซื้อบัตรออนไลน์ตอนนี้ที่หน้าแฟนเพจนะคะเดี๋ยวเราจะโพสต์เอาไว้ให้ด้วยนะว่าขั้นตอนการซื้อออนไลน์ง่ายกว่าที่คิดนะคะรวมถึงการเข้ามาใช้บริการ
่ ค่ะ
ง่ายมากไม่ต้องมาสอบถามไม่ต้องมาผ่านเคาน์เตอร์อะไรวุ่นวาย
อืม
มาปุ๊บนะคะ มาตรวจวัดไข้สแกน
ค่ะ
คิว อาร์ code ผ่านเข้าใช้บริการได้เลย
อ๋อเล่นได้เลย
เล่นได้เลยแล้วบัตรถูกมาก
อ่าใช
ถูกก่ว่าช่องทางอื่น มาซื้อด้านหน้า บัตรก็แพงกว่า ซื้อตอนนี้เลยปะไรเล่า
ใช่
ใช่ไหมเออนะอ่ะโอเคไหมคะ
ใช่ค่ะ
หันกล้องให้ดูบรรยากาศเรือหน่อยได้ไหมครับ เรือปั่นเรือปั่นอ๋อเรือปั่นทางนู้นใช่ไหม
อ๋อที่อยู่ฝั่งโน้น
พี่เมนี่ต้องเดินนะสิขาแข้งไม่ค่อยดี
อ๋อ <laughs>
แต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมีแบบว่า
แต่ตอนท้ายเราพาไป
เดี๋ยวเราจะพาไปตอนท้ายละกันเนอะเพราะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยยังยังคิดถึงม้าหมุนนะจริง
ค่ะ
ๆ แล้วอ่ะไม่ใช่แค่ทุกคนนะพี่เมนี่ก็เพิ่งจะได้ขึ้นมาสัมผัสบรรยากาศบนม้าหมุนได้เห็นไหมเห็นฟอยผมไหมคะจริง ๆ แล้วลมแรงมากที่ฉันต้องมัดผมนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวผมมันจะเข้าหน้าเข้าตานะ ต้องบอกว่าแค่ยืนเฉยๆเนี่ยลมก็ดีแล้วก็ลมแรงมากเลยนะคะ นอกจากสถาปัตยกรรมนะคะ แล้วก็งานตกแต่งรวมถึงแบบเซเลบต่างๆที่มามาให้ความสนใจม้าหมุนของเรานะที่สำคัญอีกอย่างคืออะไรรู้ไหม
อ่า ค่ะ
ชมรมสวนสนุกโลกน้องกาด
ค่ะทำไมคะ
เขานะคะโหวตให้ม้าหมุนของเรานี่แหละที่สยาม
ค่ะ
AMAZING Park นะคะ
อืม
เป็นหนึ่งในม้าหมุนที่น่าจดจำที่สุดของโลกนะคะ
อ๋อ
เนื่องในโอกาสครบรอบ หนึ่งร้อย ปีม้าหมุนโลกนั่นเองเออระดับโลกเลยทีเดียวนะคะ
ระดับโลก
ใครที่ไม่เคยมาใช้บริการหรือไม่เคยมาสัมผัส อย่างน้อยในหนึ่งชีวิตคุณขา ไม่เสียชาติเกิดมาถ่ายรูปร่วมกับม้าหมุนของเราแล้วก็ไป่อวดได้ชั่วลูกชั่วหลานเลย
ใช
เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าในอนาคตใช่ไหมเออเราจะอาจจะมีการปรับเปลี่ยนจริงๆ หลายๆ คนเขาเคยเอารูปมาให้แอดมินเราดูนะ น้องการรู้ปะ
อ่ะค่ะ ค่ะ
ดูตั้งแต่ช่วงที่เรายังแบบม้าหมุนช่วงก่อนหน้านี้ original แล้วก็ค่อยๆมีการปรับปรุงปรับปรุงมาเรื่อยๆ
ปรับปรุงอ่าใช
ก็จะเห็นเป็นแบบ
่
season สวยงามมากๆเลยเหมือนตอนนี้ที่เราเปิดให้บริการแล้วเราก็เปลี่ยนสีหลายๆโซนใหม่ให้สดใสมากขึ้นนะคะ
ค่ะ
ก็คือถ้าเกิดว่าใครนะคะ สนใจมาใช้บริการตอนนี้นะคะ ช่องทางออนไลน์เนี่ย the best ที่สุดเลยนะคะ ขวามือพี่จะเป็นเครื่องเล่นบูมแมลงใช่ไหมครับ
เครื่องบูมแมลง
ใช่ถูกต้องเลยนี่คือแฟนพันธุ์แท้แล้วขอเสียงปรบมือเลยค่ะ
ใช่ค่ะ โอ้ ย
เลิศมากนะคะ แล้วก็พี่เคยไปไลฟ์บนบูมแมลงมาแล้วจำได้ไหมซึ่งตอนนั้นนะพี่กับโปรดิวปวดหัวมากเลยว่า
ต้องไปย้อนดูหรือเปล่าเทปนั้น
ฉันจะ ฉันจะ ฉันจะรอดไหมเออต้องไปย้อนดูเทปนั้นไหมแต่ต้อ่งบอกเลยว่าก็สนุกมากๆเลยนะคะ
<laughs> ใช
อยากให้แบบหลาย ๆ คนนะได้รับความบันเทิงแล้วก็อยู่ด้วยกันนะคะ แล้วก็มีความสุขด้วยกันจะได้หายคิดถึงเนอะอ่ะมาเดี๋ยว่เราจะพาไปดูบริเวณรอบๆเมื่อกี้บอกว่าอยากไปดูตรงรอบๆฝั่งนู้นเนอะที่เป็นอ่าตัวน้องเป็ดใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมุนไปทางนี้ดีกว่าน้องการอ่าใช่ไหมเดี๋ยวเราก็จะพาไปดูจริง
ใช ตรงไหนนะฝั่งโน้น น้อง เราจะไปทางไหนอะฝั่งนี้
ๆ แล้วตอนนี้ก็คือเรายังปิดให้บริการอยู่แล้วก็
ใช่
มีแค่พี่นะคะกับน้องการแล้วก็ทีมงานที่จำนวนหนึ่งที่อาจจะมาทำในส่วนของภารกิจตอนไลฟ์นี้นั่นเองนะคะ ซึ่งเดี๋ยวตอนนี้เราก็จะเตรียมความพร้อมในเรื่องของมาตรการความปลอดภัยนี่เดี๋ยวเราให้ดูวิว่แล้วกันเนาะดีไหมอ่าเดี๋ยวให้ให้ดูวิวกัน
ใช
เห็นไหมคะ เห็นไหมคะอ่า
นี่ไง
นี่ไงอ่าเรือเป็ด
นอน
เรือเป็ดนะคะยังมันยังปิดอยู่นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวพอถึงช่วงเวลาที่เราจะเปิดให้บริการเนาะเดี๋ยวเราก็จะมาทำความสะอาดนะ
ดูดูดู
เรือเป็ดนี้ถ้ามานั่ง
ช่วงช่วงเย็นเย็นเนาะ
เย็นๆ ช่วงเย็นๆ ประมาณ สี่ห้าโมงให้อาหารปลานะคะ
สี่ห้าโมง
ก็จะดีมากเลยนะคะ ช่วงให้อาหารปลาแล้วก็ถีบเรือเป็ดไป เออ หรือว่าเราจะไลฟ์บนเรือเป็ดอ่ะทุกคนโหวตมาได้ไหมเออ ทุกคนโหวตได้ไหมคะ อยากไปนะคะอ่าน้องนัทบอกอยากไป
เดี๋ยวก่อนนะเขาบ่นมาไลฟ์เลยแบบใครจะ
แล้ว
ใครจะปั่น
ปั่น
อ้าวแล้วก็
ใครจะปั่น
ก็มันมีอยู่สองฝั่งก็ต้องสองคน
มันต้องปั่นด้วยกันป้า
หนึ่งในนั้นคือ
อ๋อโปรดิวก็ต้องเออโปรดิวก็ต้องไปไม่เราก็สองสองลำไปเลยสองลำไปเลยเออลอยลอยลอยกันไม่โปรดิวก็อยู่อีกลำนึงไง
เอาพอดีก็ต้องไป ลอยกัน เออ
<laughs> ถ่ายมา
แล้วก็อยู่อีกลำหนึ่ง
เออใช่ไหมใช่ไหมอ่าใช่ไหมอ่ะทุกคนโหวตมาได้นะคะ คันมากอยากเล่นอ๋อใจเย็นๆนะคะเออเดี๋ยวเราจะได้มาเจอกันหลายๆคนนะคะบอกว่าอยากจะมาเจอพี่เมนนี่หรือมาเจอน้องไกด์จริงๆแล้วเราทำงานได้ทุกตำแหน่งนะต้องบอกว่าเราเนี่ยจะ standby อยู่บางวันอาจจะเจอเราเอ้ยพี่เมนนี่วัดใครอยู่เอา
ใช่
วันดีคือดีเอาน้องกัสขายบัตรอยู่อะไรอย่างนี้นะคะก็เรียกว่าเราก็มีความสุขนะกับการทำงานในสวนสนุกนั่นเองวันนี้เป็นยังไงกันบ้างนะคะพอหอมปากหอมคอ
มาเยอะมากว่า
คะ
ว่า
เปิดเมื่อไหร่
เปิดเมื่อไหร่ใช่ไหมก็อยากจะให้เปิดนะแต่เราก็เชื่อมั่นว่าจะต้องเปิดเร็วนี้แน่นอนนะคะแต่ว่า
ให้ติดตามข่าวสารในชุกช่องทุกช่องทางดีกว่าเนาะ
ใช่ต้องติดตามข่าวสารเอาเพราะว่าอย่างตอนนี้พี่มินี่ก็คิดว่าเร็วๆนี้ซึ่งพี่ก็ไม่ไม่ไม่มั่นใจว่าจะเปิดวันที่เท่าไหร่แต่นะคะเร็วนี้แน่นอนแล้วก็ถ้าพี่มินี่ได้ออกมาไลฟ์แบบนี้ทุกคนนะคะ การันตีได้เลยว่าอีกไม่นานเราจะได้พบกันอย่างแน่นอนนั่นเองนะคะตอนนี้บอกว่า <laughs> อยากจะให้ไปไลฟ์บนเป็ดเอออยากให้ไปไลฟ์บนเป็ดเป็ดนู้นใช่ไหมเรือถีบอันนู้นใช่ไหมเออได้เดี๋ยวเราจะจัดสักแมตช์หนึ่งเนาะน้องกัสเนาะ
ใช่ไหม
ได้นะคะบัตรสามร้อยเที่ยวได้กี่รอบนะคะอ่าแน่นอนนะคะเที่ยวในหนึ่งวันจะเล่นเครื่องเล่นนะคะกี่รอบก็ได้นะคะหรือว่าสวนน้ำก็นั่งยาวๆได้ทั้งวันบางคนบอกว่าแบบวันนี้แบบเพลียร่างจังเลยอยากจะไปนั่งโง่ๆริมทะเลนั่งที่นี่ได้เลยนะนั่งทั้งวันตั้งแต่สิบโมงจนถึงหกโมงเย็นได้เลยนั่นเองนะคะใครที่สนใจก็มาได้เลยนะคะนี่ไงเห็นไหมมีแต่คนถามเข้ามาอยากจะให้เปิดพี่มินี่ก็อยากจะเปิดเหมือนกันนะคะวันนี้อย่าลืมละกันใครที่สนใจนะคะดูที่ปักหมุดแล้วก็กดลิงก์ได้เลยแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาพบกันนะคะเสาร์นี้อย่างที่บอกไว้อันนี้ขอเกริ่นไว้ก่อนนะเออเพราะว่าเราจะมีแบบว่าพาไปดูโซนสวนน้ำที่เราปรับปรุงใหม่เพื่อต้อนรับการเปิดใหม่อีกครั้งหนึ่งและต้อนรับซัมเมอร์ด้วยอยากให้ทุกคนนะคะเตรียมชุดเขาเรียกชุดว่ายน้ำชุดว่ายน้ำหลากสีสันแล้วก็เดี๋ยวมาเล่นกันนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่เข้ามาเลยนะคะบอกว่า
ไลฟ์บนยักษ์ตก
คิดถึงเออบอกว่าทุกคนคิดถึง
ไปไลฟ์บนยักษ์ตกตึก
ไลฟ์บนยักษ์ตกตึกใช่ไหมคะ
ฮะ
ไหวไหมวะ <laughs> ไหวไหมอะ produce ไปพี่ก็ไปอะ <laughs> ต้องบอกแบบนี้เออเรามี produce เป็นตัวประกันนะคะ ทุกคนค่ะนะคะ ก็สนุกสนุกนะคะ ทีมงานก็น่ารักมาก ๆเลยนะคะแล้วก็อยากจะให้แบบว่าทุกๆคนนะคะ คิดถึงเรา ซึ่งตอนนี้นอกจากช่องทางน้อง TikTok ของน้องกัตแล้วเนาะตอนนี้นะคะ อย่าลืมไปติดตาม Follow และให้กำลังใจน้องกัตด้วยนะ แล้วก็มีช่องทางอื่นๆ อย่างเช่น YouTube นะคะ ก็อาจจะเห็นนะคะ การ feed content ต่างๆ ซึ่งเดี๋ยวจะมีรายละเอียดรวมถึงความลับ ของม้าหมุนอันนี้เดี๋ยวมันจะมีการขยี้ detail อีกนะ ใครอยากรู้รายละเอียดที่มากกว่านี้นะคะ ไปติดตามในช่องทาง YouTube พิมพ์ภาษาอังกฤษสยาม Amazing Park ติดกันเลยนะคะ ตอนนี้มียอด Subscriber นะคะ ประมาณ เจ็ดพัน กว่าแล้วนะคะ ไปช่วยกัน Subscriber แล้วก็กดกระดิ่ง ring ring กันไว้ด้วยนะคะ นอกเหนือจากนี้ต้องมีช่องทางอื่นๆอีก ใครที่ชอบภาพสวยเวอร์วังอลังการแล้วไปตาม ไอ จี ของเราได้นะคะ ก็จะได้เป็นไอเดียมาถ่ายรูปว่าเอ้ยมุมนั้นมุมนี้ถ่ายรูปอะไรยังไง รวมถึงนะคะ ใครที่ชอบแบบสายไฟสายหนักนะคะ ไปติดตามทวิตเตอร์ของเรากันได้ แล้วก็มีช่องทางอื่นๆอีกมากมายนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยทุกๆคนนะคะ แล้วก็คิดถึงทุกๆคนด้วยยังไงก็ดูแลสุขภาพนะคะ ให้แข็งแรงแล้วก็เดี๋ยวเราเตรียมตัวมาสนุกแล้วก็มาเจอกันในวันที่เราเปิดยังไงเดี๋ยวเราจะกลับมาเจอกันอีกทีแน่นอนไลฟ์วันเสาร์นี้นะคะ กับสวนน้ำที่ปรับปรุงใหม่อยากจะเห็นว่าเป็นยังไง สิบเอ็ดโมงวันเสาร์นี้ไว้พบกันวันนี้ไปก่อนนะคะ ทักทายทุกคนแล้วก็บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ